สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์รภัส อินหาญ และนายชลันธร ภูมิสร และนางสาวธัญชนก มาลีค่ะ นักศึกษาฝึกสหกิจจากบริษัท คัลเลอร์ฟูล ฮอลิเดย์ ทราเวล จำกัดค่ะ บริษัท คัลเลอร์ฟูล ฮอลิเดย์ ทราเวล ตั้งอยู่ที่ สิบสอง รามอินทรา สามสิบห้า ถนนรามอินทรา แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองสองศูนย์ ประวัติความเป็นมาขององค์กร บริษัท คัลเลอร์ฟูล ฮอลิเดย์ ทราเวล จำกัด เป็นธุรกิจนำเที่ยว ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมีการจดทะเบียนใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ สิบเอ็ด ทับ ศูนย์หกเจ็ดแปดสี่ ภายใต้การบริหารงานของคุณทาวิน ทาวิทกิจวรกุล ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท โดยมีเจตนารมณ์เพื่อต้องการจัดนำเที่ยวให้สามารถอำนวยความสะดวกกับลูกค้ามากที่สุด โดยคำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญ บริษัท คัลเลอร์ฟูล ฮอลิเดย์ ทราเวล จำกัด เป็นบริษัทท่องเที่ยวที่ให้บริการจัดเส้นทางท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างครบวงจร โดยการนำเที่ยวจากทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการจัดนำเที่ยวมากว่า สิบ ปี ที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ทางบริษัทยังมีบริการอื่นๆ เช่น การจัดงานอีเวนต์ งานอบรม สัมมนา วอล์กแรลลี่ เป็นหมู่คณะ งานเลี้ยงสังสรรค์ การบริการรถเช่า จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก วิสัยทัศน์ขององค์กร เต็มที่ เต็มใจ ให้บริการ และนี่นะคะก็คือแผนผังขององค์กรบริษัท คัลเลอร์ฟูล ฮอลิเดย์ ทราเวล จำกัดค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวของบริษัท คัลเลอร์ฟูล ฮอลิเดย์ ทราเวล ใบอนุญาตเลขที่ สิบเอ็ด ทับ ศูนย์หกเจ็ดแปดสี่ ค่ะ ทะเบียนนิติบุคคลเลขที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าห้าห้าสี่ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์สองหก ค่ะ ประกอบธุรกิจนำเที่ยวตามมาตรา สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประเภททั่วไปค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ เสื้อประจำบริษัทหรือเสื้อสตาฟเป็นสิ่งที่สำคัญมากของบริษัทท่องเที่ยว เพราะเป็นเอกลักษณ์ประจำบริษัท กลุ่มข้าพเจ้าได้ปฏิบัติสหกิจศึกษาในตำแหน่งงาน Office and on Tour ซึ่งทำหน้าที่ในการดูแลเว็บไซต์ทัวร์ต่างๆที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงเตรียมของออกทัวร์ในแต่ละครั้ง จึงทำให้กลุ่มของข้าพเจ้าได้พบว่าทางบริษัท คัลเลอร์ฟูล ฮอลิเดย์ ทราเวล จำกัด มีปัญหาในการแยกไซส์เสื้อของบริษัทในการออกทัวร์แต่ละครั้ง เพราะทางบริษัทจะต้องรีดเสื้อให้ไกด์และสตาฟทุกครั้งที่ออกทัวร์ แต่เนื่องจากทางบริษัทไม่ทราบว่าสตาฟแต่ละท่านใส่เสื้อไซส์ใด และมีปัญหาที่เสื้อสตาฟแต่ละล็อตมีขนาดไม่เท่ากัน จึงเป็นปัญหาและทำให้เสียเวลาในการทำงาน วัตถุประสงค์ เพื่อประหยัดเวลาในการทำงานของพนักงานในบริษัท กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือไกด์และสตาฟและทีมงานของบริษัท คัลเลอร์ฟูล ฮอลิเดย์ ทราเวล จำกัดค่ะ ผู้รับผิดชอบโครงงานนะคะ นางสาว พิมพ์รภัส อินหาญ นางสาวธัญชนก มาลี และนายชลันธร ภูมิสร นักศึกษาสาขาการท่องเที่ยวชั้นปีที่สาม คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ การประเมินผลงานนะคะ หนึ่ง จากผลงานที่สำเร็จ สอง แบบสอบถามที่พึงพอใจ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ พนักงานของบริษัทประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้น และทำให้ไกด์และสตาฟของบริษัทไม่เกิดการสับสนในชุดปฏิบัติงานค่ะ
การทบทวนวรรณกรรมและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ความหมายของป้าย แผ่นป้าย หรือภาษาอังกฤษคือ บอร์ด หมายถึงแผ่นหนังสือหรือแผ่นเครื่องหมายที่บอกให้รู้ เป็นวัสดุรองรับสื่อหรือเนื้อหาต่างๆ ที่นำมาจัดแสดง ซึ่งมีรูปแบบหลากหลาย แตกต่างกันออกไป มีทั้งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า แนวตั้งวัสดุที่ทำให้แผ่นป้ายมีหลากหลายชนิด เช่น ไม้อัด ไม้ไผ่สาน แผ่นพลาสติก แผ่นโลหะ หรือกระดาษ ความหมายของคำว่าแยก แยก หมายถึงสิ่งที่ทำให้สิ่งที่รวมกันอยู่ ประกอบกันอยู่ เป็นหมวดหมู่เดียวกัน แยกออกจากกัน เช่น การแยกกลุ่มประชุม แยกกล้วยไม้ แยกธาตุ ทำให้ที่ที่อยู่เป็นพวกพวก แยกออกจากกัน เช่น คุณครูแยกนักเรียนชายออกจากนักเรียนหญิง กรรมการแยกนักมวยสองฝ่ายออกจากกัน ทำให้เกิดการห่างกัน ความหมายของคำว่าขนาด ขนาดหมายถึงลักษณะของรูปที่กำหนดและสังเกตได้ว่า ใหญ่ เล็ก สั้น ยาว หนัก หรือเบา เท่านี้เท่านั้น เช่น ขนาดใหญ่ ขนาดยาว ขนาดสองคูณหนึ่งเมตร อัตราเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เช่น ดีถึงขนาด เกินขนาด ไม่ได้ขนาด เครื่องสาดน้ำรดต้นไม้ โดยส่วนมากสานด้วยไม้ไผ่ รูปแบนๆ มีด้ามสำหรับถือ ความหมายของคำว่าเสื้อ เสื้อ หมายถึง เครื่องสวมกายท่อนบน ทำด้วยผ้าเป็นต้น เรียกชื่อต่างกันออกไป เช่น เสื้อกั๊ก เสื้อเชิ้ต ลูกของคำว่าเสื้อ คือ เสื้อกระบอก เสื้อกล้าม เสื้อกั๊ก เสื้อกุยเฮง เสื้อครุย เสื้อสามารถ เสื้อเกราะ เสื้อแขนกระบอก เสื้อแสง
บทที่สาม วิธีการดำเนินการ สถานที่การดำเนินการ บริษัท คัลเลอร์ฟูล ฮอลิเดย์ ทราเวล จำกัด ระยะเวลาในการดำเนินการ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้โปรแกรม Microsoft Office Word เพื่อทำสมุดไซส์เสื้อไกด์และสตาฟโดยใช้ตารางทั้งหมด สามสิบแปด ช่องค่ะ ขั้นตอนที่สอง ใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส หก เพื่อจัดทำและออกแบบป้ายแยกไซส์เสื้อ โดยใช้ความกว้าง ห้า เซนติเมตร และความยาว เก้า เซนติเมตร อันนี้คือขนาดของป้ายนะคะ ขั้นตอนที่สาม ทำการตกแต่งเพื่อให้ป้ายมีความสวยงามและอ่านง่าย ขั้นตอนที่สี่ ใส่ข้อความ ซึ่งข้อความที่เราใส่ก็คือ ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น และไซส์เสื้อค่ะ อันนี้จะเป็นป้ายที่เสร็จสมบูรณ์และได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ห้า นำป้ายใส่ซองนามบัตรที่เตรียมไว้และนำไปติดกับไม้แขวนเสื้อด้วยสายเคเบิล ขั้นตอนที่หก นำไม้แขวนเสื้อแยกไซส์ไปแขวนเสื้อไกด์และใช้งานตามจริงค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ด ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นำรายชื่อ ไซส์เสื้อ และช่องทางการติดต่อของไกด์และสตาฟไปติดไว้ที่ห้องรีดผ้าค่ะ ผลการดำเนินงาน ผลงานนะคะ จะได้ป้ายแยกไซส์เสื้อเพื่อการประหยัดเวลาในการทำงานของพนักงานนะคะ เนื่องจากประสบปัญหาการทำงานล่าช้าของพนักงาน เพราะว่าพนักงานไม่ทราบไซส์เสื้อของไกด์และสตาฟเลยนะคะ จึงทำป้ายแยกไซส์เสื้อ แผ่นป้ายบอกเกี่ยวกับชื่อแล้วก็ไซส์เสื้อของไกด์และสตาฟเพื่อที่พนักงานจะได้ประหยัดเวลาในการทำงาน ทำให้ไกด์และสตาฟของบริษัทไม่เกิดการสับสนในชุดปฏิบัติงานนะคะ ปัญหาและข้อเสนอแนะนะคะ ปัญหาที่พบคือ หนึ่ง รายชื่อไกด์และสตาฟมีข้อมูลไม่ค่อยสมบูรณ์ทำให้เกิดความล่าช้าในการทำงานค่ะ สอง เวลาเลิกงานดึกเกินไปทำให้ไม่ค่อยมีเวลาจัดทำโครงงานค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ หากทางบริษัทนำโครงงานของกลุ่มข้าพเจ้าไปพัฒนาต่อไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มไม้แขวนเสื้อให้สะดวกมากขึ้น และรวมไปถึงการพัฒนาวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำให้ดี และมีมาตรฐานมากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นรูปการปฏิบัติงานของกลุ่มข้าพเจ้าค่ะ หน้าที่และความรับผิดชอบนะคะ งานในสำนักงาน ทำงานด้านเอกสารต่างๆ เช่น Name List Room List ออกแบบป้ายต่างๆของบริษัท ตัดต่อโปรแกรมทัวร์ลงเว็บของบริษัท จัดเตรียมของต่างๆสำหรับการออกทัวร์ งานอื่นๆก็จะเป็นการออกบูธตามงานต่างๆ ส่งออกกรุ๊ปทัวร์ จัดกระเช้ากาแฟค่ะ วันและเวลาในการทำงานนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดวันนักขัตฤกษ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ค่าตอบแทนจะเป็นค่าการออกบูธ แล้วก็ค่าส่งกลุ่มที่สนามบินค่ะ